อย่ามาโยนมาดิ นั่น
ห่วยติ่งแม่งเลย
ปล่อยติงไปเลยจะต้องให้ถึงมันอ่ะ
ให้เขาล่างด้วย
รุดกูว่ารุด
รู้ตัว
นะเขาเล่นโทรศัพท์อยู่มึงโยนอ่ะ โยนไปนู่นเลยบ่อนมันอ่ะ
สลิง
ลงมาเอามันยึก
โอ้ซันแม่ง beautiful ว่ะ
ถือไว้เลยเบียร์ถือปืนเอาลอกไปเถอะมึงเดี๋ยวโดนลาก นั่น เฮ้ยได้ละให้เขาอัด เป็นแล้วลองอ่อนพอ อ่อนพอ ดิ
อยู่เรียบร้อย
ครับครับ
ถ่ายตอนเวลาเยอะไปเลย
ก็ถ่ายทุกตอนนี่แหละ
เนี่ยถ่ายเลยตอนเนี้ย
เนี่ยตอนยื่นน่ะ
กำลังยืดน่ะ
หลุด
รุด
หลุด โบบี
รุดแล้ว
หลุดแล้ว
อ้าว
โบเบ๋ยัง
จัดการเลยจัดการเลย
โอ้ยังไง โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
คือวุฒิจัดการเลย
โอ้ว่ะ
นี่นายพันมุโลกนี่กันนี่กัน ไอ้เบ้ง
อะไรโอ้โห
เดี๋ยวปล่อยก่อน
พัน โนอย่าหมุนโน
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ยิงบอกยิงยุเนาะ
ตึกว่าตัวนี้ตัวใหญ่ดีบีมันก็ดูนะ
แม่งใหญ่ทุกตัวแหละสำหรับกู
เดี๋ยวแป๊บนึงนายเอ้ย
นี่ลากมาไม่ไปมึงดูนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวมันพันกันเดี๋ยวไป
เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อนมันออกไม่ได้
เอาปล่อยปล่อยเออปล่อยก่อน
ไอ้แบงค์ดูดิ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนเออปล่อยก่อน ปล่อยก่อน
เออสัมผัสไม่ได้เลยเกี่ยวเลย
กูว่าป่าต้นไม้อีกแหละ
ตัวนี้ตัวใหญ่อะนี่
Shark
บิ๊ก
big shark big shark
ติงตองแล้วเนาะ
นี่ลากไม่ขึ้นนะว่าต้องใหญ่
นี่ ไม่อยากกินบิ๊กซ่า
มันไม่มาเลย
ไม่ถึง5 โลหรอก
นู่นน่ะดูฟองมันขึ้นนู่นน่ะ มาแล้ว
โอ้ไม่ถึง2 โลหรอก
ถึงไหมไม่ถึงแล้ว
โลคันไม่รู้หรอ
เดี๋ยว ดูเชือกมันยังพันอยู่ใหญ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 ่จับ
เห็นได้ปามซื้อเบ็ดใหม่ยัง มันซื้อคันละ
โอ้ซื้อของโหล
300-400 กว่าบาท โอ้ยหนึ่งคันละ600เลยไม่เห็นไม่มีตังค์ไปตั้ง1,000 กว่าบาท มันมีตังค์ไปตั้ง มีตังค์ไปตั้ง1,200อ่ะมันเอาคันละ400นอก200ไม่ไปเลย
มึงก็รู้ว่าไปกับใคร
ป่าพ่อบอก ซื้อมา คันละ600ก็ได้ลูก
เงี้ยวเงี้ยว
เอาพี่วุฒิเกียร์ทำไมล่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม
งูต้องปลา
ยิ้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงกันนะดูเดี๋ยวหน้าปั้นเหยื่อก่อนเหยื่อหมด
Are you okay?
Yeah. C'est un requin, regarde, regarde. Mais énorme.
อุ้ยหนักครับพี่วุฒิหนักกว่าที่ผ่านมาอีก
เออว่าแม่ง
หนักกว่าใหญ่กว่า หนักกว่าด้วย
Ah, il m'a donné du fil à retordre, lui, hein.
โอ้โกนิดเดียว
มันต้องห้อยติ่งไว้
หอยติงเนี่ยมึงหอยติงเลย ออกยังไงเบียร์
วิดีโอ
ไม่น่าใส่ ตัวปลาสวายก็ต้องฝนคมล็อกมันเอา เอานั่นนะเอ๊ะ
จะไม่เข้านี่มันดึงตั้งนานนี่เฮีย
เฮ้ย กระเทกออกเลย แทกกับบล็อก ไม่ออกเลย
นี่นะออกแล้ว
โอ้
ก็ข้าง
มันเกาะจะออกอ่ะ เกาะหนังปากมันเอาไม่ออกพี่
ๆลืมมา บอกอะไรเว้ย
ก็บอกเลย
Il va y aller.
ไม้มันเสียได้ไหม
Ok.
เฮีย